โอ้เจ้าฟ้าผู้ทรงธรรม ทรงดำเนินรอยตามพระบิดา จึงประทานโครงการมากมายเพราะพระทัยมีแต่ปวงประชา พระจริยาวัดงามตา และเรียบง่าย โอ้เจ้าฟ้าผู้เป็นเอก เอกภาษา วรรณกรรมดนตรีไทย เอกอัครราชปถัมภก มรดกวัฒนธรรมไทย แก้วมณีสีม่วงในใจประสบนิกร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามาจากกรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา ทรงห่วงใยเรื่องอาหาร จึงประทานแนวทางหลายวิธี ให้บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองปลอดเคมีบ้านนี้ดีมีผลคนรักกัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามาจากกรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงขอพระองค์ทรงพระเจริญ
คือหนังสือที่เปี่ยมล้นด้วยความรู้
คือครูผู้ที่ให้การศึกษา คือรอยยิ้มแห่งความหวังจากฟากฟ้า คือเมตตา ที่ให้ไทยทุกทุกคน เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือแว่นแก้วส่องสุขทุกข์ทั่วทินนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน คือดอกไม้แห่งภาษาที่เบ่งบานคือสายทาน ประสานไทยสู่สากล เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน
คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน
มีคนถามแยะ ว่าทหารพันธุ์ดีพันธุ์อะไรดี ก็ ก็จริงๆก็คือหลายอย่าง พันธุ์เราก็จะเห็นทหารที่เลี้ยงแล้วก็จะสร้างพันธุ์ พันธุ์ เช่น พันธุ์ไก่ที่ดีพันธุ์ผักที่ดีโดยใช้ใช้ ปัจจัยต่างๆที่รวมรวมกันที่ตอนแรกดินไม่ดีก็ต้องทำให้ดิน ปรับปรุงดินต้องปรับปรุงน้ำปรับปรุง ปุ๋ยอะไรก็ตามก็ต้อง ต้องดีในที่สุดก็พันธุ์ของพืชที่ออกมาจากการประคบประหงมของเราจากสัตว์ที่เกิดการประคบประหงมดูแลของเราก็เกิดเป็นสิ่งที่ดีๆขึ้นมา แล้วก็จะมาใช้เองก็ทำให้ เป็น อาชีพและเป็นเครื่องเลี้ยงเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงสังคม ต่อไป
ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน
ลูกไม้นั้น ลงไม่ไกลต้น เราทุกคน เดินไปสู่จุดหมาย เดินตามทางแม่พ่อก่อเกิดกาย เดินตามสายตัวอย่างนักพัฒนา เจ้าฟ้าหญิงไทยพระไทยยิ่ง เป็นมิ่งขวัญชาติและศาสนา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปวงประชาไทยฟ้าต่างเทิดทูน ให้รื่นรมสุขสมบูรณ์เพิ่มพูนชวีวัน ใแข็งแรงดังเอราวัณ อายุนั้นกว่าร้อยปี ให้รื่นรมสุขสมบูรณ์เพิ่มพูนชวีวัน แข็งแรงดังเอราวัณ อายุนั้นกว่าร้อยปี ให้รื่นรมสุขสมบูรณ์เพิ่มพูนชวีวัน แข็งแรงดังเอราวัณ อายุนั้นกว่าร้อยปี